And make a keo kwam ku ka Jack Arthur Morning Song Jun Ma.
มึงพูดอะไรวะ กูฟังไม่ เข้าเรื่องดีกว่า วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก จะมารีวิวของ มันเป็นของที่เกี่ยวข้องกับตอนต้นคลิปแหละ ว่าทำไมผมถึงเอาอาร์เธอร์มอร์แกนขึ้นมา นี่ของนะ เพิ่งมาส่งตอนไหนก็ไม่รู้ลืมแล้ว ผมสั่งมาจากแอปส้มนะ ปืนก็จะเป็นแบบนี้ ทรงสวย ทรงแบบ สมัยก่อนอะคาวบอยคาวบอย โค SAA โค single action นะ ให้ผมอธิบายตรงปืนเนี่ย ใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าที่คิดเยอะ ใหญ่แบบพอๆกับแขนผมเลยอะนี่นะ มันค่อนข้างจะหนักนะ แต่ก็ไม่หนักขนาดนั้น เดี๋ยวผมจะไอ้นี่ ผมจะลองใส่กระสุนให้ดู นี่นะ ต้องแกะไอ้ตรงนี้นะ ข้างหลังเนี่ย ที่แบบเป็นอย่างเงี้ย เปิดปุ๊บ แล้วก็เอากระสุนออกมาก่อน ที่การใส่กระสุน มันก็ไม่ต้องอธิบายหรอก ก็อธิบายหน่อยละกัน เผื่อบางคนมันฉลาดน้อย อันนี้ ให้เอาตรงเนี้ย ดันออกมา ให้เอาตัวนี้ออกมานะ กระสุนโฟม แล้วก็ใส่ไปตรงนี้ ใส่ไปลึกๆเลยนะท่านผู้ชม แบบนี้เสร็จ แล้วก็แบบเอากระสุนใส่เข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวผมใส่เต็มๆแล้วมายิงให้ดู ผมใส่เสร็จแล้วนะ นี่ โฟกัสหน่อย นี่ ข้างในก็จะมีกระสุนแล้วนะ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดู ผมไปเอาเป้ามาก่อน เอ้ย เดี๋ยวขอรีวิวเป้าก่อน จริงๆเนี่ยเป้ามันจะมาพร้อมกับกระดาษนะทุกคน กระดาษแบบที่เป็นสติกเกอร์อะตัวเป้ามันจะเป็นเหล็กนะ นี่เป็นเหล็กเนี่ย เดี๋ยวผมเอาไปตั้งก่อน อุ๊ย ไม่ออก นี่โดนแล้วไม่ร่วงด้วย อันนี้ไม่ออก วันนี้ไม่โดน ไม่ออก มันไม่ออกว่ะ มาติดเดี๋ยวทุกคน อะไรวะ ปืนของเล่นมีขัดลำกล้องด้วย ไม่ใส่มากัน นี่โดน นี่อันนี้ล้มเลย อันนี้มีกระสุน ตรงนี้มีกระสุนแล้ว นี่โดนโอ้ยไม่ล้มอีกแล้วกูเริ่มท้อแล้ว ล้มดิ โอ้ยโคตรไม่แม่นอ่ะ ผมสอนถอดกระสุนก่อนนะแต่มันยากไง ให้ปลดตรงนี้เหมือนเดิมแล้วก็อะไรอ่ะทุกคนจะเห็นตรงนี้ไหมที่มันดึงเนี่ย ให้ดึงแล้วมันจะปลดนี่ไงออกมาแล้วลูกหนึ่ง นี่มาอีกรอบมาอีกลูกหนึ่ง มาอีกลูกหนึ่ง โอ้ย มาอีกลูกหนึ่ง ผมทำไม่เก่งนะผมเพิ่งได้มาเนี่ยอย่าบอกกูกากเลย นี่ หมดแล้ว รีวิวทั้งหมดก็มีแค่นี้ท่านผู้ชม
ตอนนี้ผมก็พร้อมจะไปแก้แค้นแล้ว ผมจะไปยิงไอ้อาเธอร์มอร์แกน